มาแล้ว ตอนนี้ก็รอรอการตั้งค่าอยู่ อันนี้ก็เป็นการ เพื่อนๆที่มาทัทีหลังเนาะนะคุณปราณีนี่ก็นะเป็น creator เรียบร้อยแล้วนะ ข้าวเช้าน่าจะทานแล้วแหละเนาะนะเพราะว่าอันนี้ก็ ใกล้ๆเวลาเที่ยงนะเองเขาอะนะคะ ก็สามารถทำให้ผ่านได้เร็วนะ สุมิตาเองก็นะช่วงไลฟ์สดแรกๆเราก็ไม่ไม่รู้นะคะช่วงต้นๆก็เนี่ยมีเพื่อนเข้ามาเนี่ย <laughs> เพิ่งจะได้สามนะสามท่านนะ มีปัญจมาพรลูกชายมาแล้ววันนี้ลูกชายโอ้เป็นนิมิตหมายอันดีนะฮะ คุณลูกปิยภูมิสวัสดีครับคุณแม่ครู บายบายนะคะสู้ๆผ่านไวๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องดอกบัวดังแสงธรรมมากเลยนะคะนามสกุลนะฮะแม่หมอนนะจ๊ะบอกขอไปต่อนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่หมอนมากๆเลยนะคะเดินทางปลอด สวัสดีทักทายกันเนาะนะคะ คุณทวีก็เนาะ หนึ่งชั่วโมงว่าวันหนึ่งก็สองรอบเนาะพอ ตอนหลังๆมาพอ นาทีเพิ่มขึ้นเราก็มาเร่งนะคะที่บ้านสัญญาณไม่ดีค่ะอ๋อนะคะก็คง เอ่อรอเนาะรอโอกาสหรือว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ไลฟ์ สุมิตาเหมือนไม่เห็นคุณปานี เพราะคุณปานีก็ผ่านแล้วเนาะผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้ว วันนี้สุมิตาก็เนาะทำเรียกว่า ทำการบ้านนะกันนะ การบ้านก็ อย่างน้อยๆนะ ระบบเขาก็ เห็นว่าเรามาทำงานแล้วนะเราจะสมัครเป็นพนักงาน เราจะสมัครเป็นพนักงานตอบคอมเมนต์แล้วก็นะ ไปขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาในห้องไลฟ์ทีนี้เราก็จะได้เจอกันเนาะเราจะได้เจอกันเป็นเพื่อนกัน คุณยายน้องหนึ่งก็เกี่ยวก้อยกับป้านีได้เลยนะคะนะคะเกี่ยวก้อยกันเนาะ เดี๋ยวพอรู้สึกว่าเสียงพัดลมจะเข้าหรือเปล่าเนาะ อ่าน้องจันจันนะคะก็สวัสดีค่ะพี่พวงแก้วคนสวยนะคะน้องจันจันนะมาให้คำแนะนำสุมิตาเนาะนะคะตอนนั้นก็เนาะมาแนะนำว่าจำได้อยู่นะคุณปานีบอกว่าให้ลงคลิป ปานีบอกว่าเยี่ยมไปเลยจ้าคุณสุมิตา ค่ะคุณปานี <laughs> อ๋อนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะ คุณอนงขวัญ <laughs> ใช่ไหมเอ่ยกินทักทายกับคุณปราณีนีน่า ไลฟ์สดอยู่น้องดอกบัว ขอบคุณทุกกำลัง ยังมีที่ว่างอีกเยอะนะคะ ดื่มน้ำนะหรือว่าจะดื่มกาแฟก่อนก็ได้นะคะกาแฟ กาแฟร้อนกาแฟเย็นขึ้นไลฟ์สดเชื่อไหมบาง บางครั้งอ่ะบางแรกๆเนี่ยนะคะ พูดเกือบชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆพี่เหมียวทักษพรบอกสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะพี่เหมียวนะคะคุณทวีถามว่าเป็นไงบ้างครับนะคะขอบคุณเอ่อคุณสุมิตานะคะ ค่ะ น้องดอกบัวดั่งแสงธรรมนะคะน้องดอกบัวดั่งแสงธรรมบอกสวัสดีค่ะ ก็เดินทางมาไกลนะคะ น้องจันก็เดินทางมาจาก ฝั่งสปปเนาะนะคะ ค่ะน้องพวงแก้วบอกไม่สวัสดีจ้าคุณพี่พวงแก้วนะคะทักทายกับพวงแก้วน้องพินสายพินนะคะสวัสดีค่ะคุณปิยภูมิ ระดับน้ำเพิ่มขึ้น แต่ถ้าฝนยังไม่ตกลงมาอีกโอ้วนมานะคะ โอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วนะคะค่ะน้องบัวลำนะคะน้องบัวลำมาแล้ว ก็นะน่ารักนะคะน่ารักทุกท่านเลยนะคะมาให้กำลังใจกันนะคะทักทายพูดคุยกันได้ ป้านีบอกว่าเยี่ยมไปเลยจ้าคุณสุมิตา ค่ะคุณป้านี <laughs> ก็นะน่ารักนะคะน่ารักทุกท่านเลยนะคะมาให้กำลังใจกันนะคะทักทายพูดคุยกันได้ ตอนนี้สะโอ้คุณยายน้องหนึ่งขอโทษนะคะพอดีตะกี้นี้สุมิตาเลื่อนคอมเมนต์ไม่สุดนะฮะค่ะ ค่ะเพื่อนๆนะคะยืนยันตัวตนกับ ระบบ เอ ไอ เนาะนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวไปแล้วนะ ก็ไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนาะนะคะ เมื่อวานนี้ก็นะหลังจากสุมิตาวันก่อนก็มีกล้วยเนาะกล้วยเครือใหญ่ๆนะน้องพวงแก้วก็สวัสดีค่ะน้องจันคนงาม <laughs> นะคะเน้นบันเทิงเนาะคุณทวีก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งค่าเรียบร้อยแล้วผ่านเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าพบกันใหม่ๆเนาะผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะ แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกัน เพลงบ้างนะไปเอา เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองนั่นแหละนะเล่าเรื่องของตัวเองอะนะคะ ว่าทำอะไรเป็นยังไงตานี่แหละนะคะ ค่ะป้านีบอกว่านะป้านีมีไลฟ์นะคะสะสมนาทีค่ะบ่ายพวงแก้วสวัสดีค่ะพี่สุมิตาออกเอกนะสวัสดีเช่นกันจ้าน้องพวงแก้ววงสกุลนะ น้องพวงแก้วก็ยัง ทำไม่ถูกเลย <laughs> นะคะคุณปานีก็สวัสดีค่ะคุณปานีกล้วยทอดนะคะดีทักทายกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะนะน้องดอกบัวบอกว่ามาส่งพลังบวกค่ะนะยินดีรับพลังบวกจากน้องดอกบัวนะคะจังหวัดสระแก้วอำเภออรัญญประเทศนะ ตอนนี้สภาพนะสภาพอากาศโดยทั่วๆไปปุ่มแดงๆน้อยๆใช่ไหมคะ แล้วจิ้มตรงนั้นเลยใช่ไหม นะ ค่ะนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจสุมิตาเนาะนะคะได้ตั้งค่าหรือยังนะคะ มาเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ ในห้องไลฟ์สดของสุมิตานะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ขอให้มีความสุขค่ะเฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะครอบครัววันนี้วันครอบครัวเท่าวันหยุดนะค่ะน้องชูใจบอกขอตัวก่อนนะคะขอตัวนะคะจ้าน้องชูใจขอสวัสดีค่ะคุณพี่ขอให้มีความสุขค่ะเฮงเฮงปังปังสุขภาพแข็งแรงค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะ คุณยายน้องหนึ่งจันวัฒน์นะคะ ค่ะ คุณปานีบอกว่ากดดวงใจให้แล้วนะคะนะ น้องพวงแก้วทักทายนะคะนะปานีกล้วยทอดก็สวัสดีคุณยายน้องธนวัฒน์นะคะสะสมนาทีที่เร็วขึ้นนะคะ ก็มีนะบางท่านก็ใช้เวลาไม่เท่าไหร่นะ ช่วงไลฟ์สด น้องพวงแก้วสวัสดีค่ะคุณแม่ย่านะยายน้องหนึ่งธนวัฒน์ก็สวัสดีค่ะแม่ย่าหลานหลาย อ๋อ <laughs> นะคะน้องดอกบัวนะคะก็ทักทายเนาะกับน้องพินสายพินบอกสวัสดีค่ะนะคะลูกปิยภูมิก็สวัสดีครับคุณกอดไปไหนไปด้วยกันเนาะนะคะ คุณปานีก็สวัสดีค่ะยายน้องหนึ่งเนาะนะคะก็มายืนยันตัวตนทุกวันนะคะช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยค่ะก่อนเที่ยง ลงคลิป stream นะคะลงคลิป stream หรือว่าที่เขาเรียกคลิปยาวสามนาทีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเรายังไม่ยืนยันตัวตนเหมือนเดิมจ้านะคะพบกันในช่วงของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์แล้ว นะคะลูกปียภูมิบอกรอส้มตำกับน้องจันจันอยู่นะน้องพวงแก้วก็สวัสดีค่ะน้องฮ่องเต้นะคะน้องพวงแก้วทักทายกับน้องฮ่องเต้จ้า คุณปานีก็สวัสดีทักทายกับน้องพวงแก้วนะคะคุณปานีก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะคุณแม่ย่าหลานหลายบอกตอนนี้ก็สะสมนาทีอยู่ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้เนาะช่วงสะสมนาที เราก็รู้สึกน้องยังไม่ได้เข้ามาที่ห้องนะคะ ไงก็ผ่านไปผ่านมานะคะแวะเข้ามาได้เลยนะคะทักทายพูดคุยกันนะคะนะคุณยายน้องหนึ่งนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ในห้องสุมิตาค่ะคุณปานีนะคะคุณยายน้องหนึ่งก็สวัสดีค่ะคุณปานีนะคะคุณปานีก็สวัสดีค่ะยายน้อง ขอบคุณนะคะนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ในช่วงต้นๆนะเช่นกันจ้าน้องฮ่องเต้นะสวัสดีเช่นกันจ้านะคะน้องพวงแก้วก็สวัสดีค่ะคุณธิดารัตน์คำคองแก้วนะคะ นะช่วงไลฟ์สดสะสมนาทีหรือเปล่าเอ่ย